พอดีมาแวะเข้าห้องน้ำพอดี
เดี๋ยวเขาไป มาแวะเข้าห้องน้ำพอดีครับเราก็ลงเวทีจากโคราชก็ตามมานะฮะน้องๆมาจากสารคามแต่เราเมื่อคืนเราก็อยู่กรุงเทพไปถ่ายรายการแล้วก็มาเล่นงานที่โคราชเดี๋ยวพาไปดูแอบดูน้องๆนะครับพักผ่อนกันนะครับผมขอบคุณปั๊มพีเทคด้วยนะฮะที่ เป็นที่พักให้กับพวกเราทุกครั้งเลยที่เข้ากรุงเทพนะครับ นี่นะครับ ฝนกระตกลิ้นครับพี่น้อง ตอนนี้รถ บัสของเราเนี่ยฮะสีนี้ก็คือสีของใจเกินร้อยนะครับ จอดเต็มปั๊มเลยแต่บางส่วนก็เดินทางแล้วนะครับก็จะมีรถบรรทุกแล้วก็ รถบรรทุกบางส่วนไปแล้วแต่รถบัสน่าจะอยู่ที่นี่หมด มาฮอดนี่แต่จักโมงครับ มาฮอดแต่จักโมง
ประมาณ 5นี่แหละครับ
5 ทุ่มหมอนี่แหละครับชีวิตหมอลำที่หลายคนไม่เคยเห็นนะก็จะ เห็นแค่ความสวยงามนะครับแต่รถปีนี้รถเราสวยงามจริงๆครับ ข้างบนก็สวยในรถก็สวยด้านนอกก็สวย สีชมพูไปไหนก็ หารถกายไปทั้งใดก็เอินกินเข่าเนี่ยนะครับแต่ปีหน้าก็ คิดว่าน่าจะซื้อเก็บเงินก่อนอยู่ดีมีแห้งอยากได้รถแบบ รถแอร์มาเพิ่ม หาเงินก่อนนะครับพี่น้อง <laughs> มันเอากระดาษสีมาได้แต่รถพวกนี้รถใจเกินร้อยของเราก็จะมีแต่รถ10 ล้อนะครับส่วนมาก นะครับ ส่วนมากสิมีแต่รถ10 ล้อ นี่น่าจะเป็นแดนเซอร์เอ้าไอ้โต้ง สวัสดีครับ
สวัสดีอ้ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาคอนเสิร์ตอยู่โคราชกำลังสิลงกลับลงไปเลยมาจอด
เป็นนอนบ่หลับ
เป็นไง
นอนบ่หลับ
เขา ต้องขอบคุณอีหลีด้วยนี่แบบ
แมนขอบคุณอีหลี
มันมี
ปั๊มพีเทคดีมากเลย
มันดี
อำนวยความสะดวกทุกอย่างมึง
ของน้ำไฟฟ้า พัดลม
ครับ
ที่หอย
ตอนนี้มันหนาวไปเลย
รถท่านนึงไปใส่รถตาสมชายบอกเห็นบอก รถตาสมชายบอกท่านมาหอดบอก
บ่ทันได้เห็นเขามาเด้
อันนี้นี่ รถพอหน้ารถหางเครื่องไม่ยิ่งรถพอหน้ามันบอกท่านนั่น
แม่น แม่น
อันนี้รถไทยนี่
หมอลำ
อาทีปรถหมอลำคันนี้อ๋อ
แม่น
แสดงว่าตรงกับลุงเพชรมาน้ำรถบัส
ผมมาก็บึงรถบัสหมอลำ
ไปมา
ตรง
ตกมารถ
รถหัวหน้า
ตอนหน้า
โอ้ มากับรถบัสคือดีที่สุดแล้วมัน เฮ็ดอุตสาห์เฮ็ดเบาะเฮ็ดอย่างเห็นไหม
ดอกไม้
สวยงาม
การเพิ่มบ่ใหม่นะ
เบิ่งลูกๆหลานๆทำความสะอาด
เฮ็ดงานก็แล้วปีนี้ เดินเรือเพื่อสุด
ก็ความนี้มันดีหรือไม่งั้นเลยก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างนั่นเอง
ครับ
อันฝนตกก็บ่ได้หัวใจ
ห้องอาบน้ำก็มีต่างหาก
ผู้ใดเนี่ยไอโอบอก เออชุดเสิร์ฟแม่งแล้วว่าสรุป
แล้วครับแจกไปแล้ว
บอก ไอ้ว่าสิไปขายให้คณะเสียงวิหกเขา <laughs> ชุดเสิร์ฟเขาบ่แล้ว ที่พากันปักแล้วไป
แล้ว
สิได้ใส่บ่ น้องๆก็นอนอยู่แบบไม่ใช่ต้อยเด้
ก็ต่อยยังรถครับอะไรลงมา
ต้อยนอนทั้งรถ ฝนกระตกแห้ง น่าสิประมาณ นอนอีกสักพักก็คงสิได้เดินทางต่อ อีหลากินหยังไปนี่
บ่
กินกินแล้วกินกิน
เนาะ
ป้าที่ได้นอนเนี่ยของเขาให้นอนบอก
เออเขา
แม่
แม่ครับแม่
เห็น
เตียงให้
บอกพร้อมผมมา
ดีมากเลย
ไปพร้อม
พัดลมมันหนาวหลายเลยเลยปิด นอนตักของแกพักกันนอนตักอยู่เปิดพัดลมเนี่ย เลยปิดไว้ ก็เลยฟื้นขึ้นมา
แต่อากาศดีนอนหลับ เดี๋ยวเดินทางต่อกันเจอกัน